เห็นป้าเจ้ยนะ ขี่รถเปล่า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 มาก็เลยเขากำลัง
เออ
หั่นฟืนอยู่นะ ก็เลยอ่ะมาดูสักหน่อยนะคะแม่เจ้ยมาถึงกกอกมีอะไรเนี่ย โอ้โหแม่เจ้ยมาทำอะไรคะ
มาแล้ว มาขายกล้วย มาตั้งใจมาเอากระสอบสาวปานนั่นไปใส่ข้าว
อ๋อโอ้เกี่ยวเสร็จแล้วบ่
เกี่ยวเสร็จแล้วครึ่งนึง
ป้าไวเถอะเนาะ เป็นไงบ้างข้าวปีนี้
เกี่ยวเสร็จแล้ว โอ้ยข้าวงามอยู่
โอ้โห
<laughs> ข้าวถือว่างาม
เจ้าจะทำสูตรไหนเจ้าหยอดเหรอ
เพราะว่าค่อยเอาไทยบ้านโกนบุญน่ะนะ
อ๋อใช้รถหยอดน่ะเหรอ
ใช้รถไถเดินตามได้
อ
ใช้รถืไถเดินตามเดินแล้วก็
ม
เขามาทำให้โอ๊ยสบาย
อ๋อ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 
เขา บอกว่าถ้ามี
โอ้ เราต้องเรียนแบบแล้ว
ใช่ไม่
สปาน
คอยก็ทำแล้วคอยก็ทำแล้ว
เออสบายเนาะลดต้นทุนด้วย
ต้นทุนเหมือนกัน
ลดต้นทุนแล้ว
ลดต้นทุนไปเยอะ
เออ
ก็ได้ผลผลิตเยอะ
เลย
โอ้เหรอโอ้ย
เราไม่ต้องเสียเวลาไปจุ๊บ
โอ
เนาะไม่ต้องไปถอนก้ล้าเตะกล้าให้เมื่อยแล้วสะ
ถ้า นาเจ้ามีน้ำน่ะยิ่งสบายเลย
จริง
มันบ่ได้เท่าไหร่แล้วย
ไม่ได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร
ไม่มีก็ยิ่งดีดำ
ามดำน่ะมันมีเลย
เอาแบบแห้งๆไปเลย
แต่ตอนนี้คือ
เอาแห้งเลยได้
แต่ตอนมันงอกเนี่ยเราก็
ต้องไปเปล่งน้ำออกนะของนาค่อยน่ะแปลกมาก
โอ้ เขาบอกว่าถ้ามันมีตุ่มมีอะไรนะต้องหว่านเอา
อืม อ๋ออันมันไม่มีตมอยู่แล้ว <laughs> มันแห้งสนิท
ถ้ามันไม่มีตุ่ม
มันจะ
เลย
ถ้าแบบแห้งเอารถไถเล็กๆน้อยๆ
แห้งๆนะ
อ๋อบอก
เขาทำให้ข้าวก็ไม่เปลือง
ยิ่งดีเนาะ
โอ
ข้าวแค่กระสอบหนึ่งก็ได้เอามาอีก
้ อ
เออ200
ืม
ถ้าเรา
กระสอบหนึ่งเหลือค่อยก็
ตกก้านอ่ะสองกระสอบก็ไม่พอ
อืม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 
ใช่
โอ้แมนแล้วก็ต้องเสียเวลาไปถอนอีกกว่าจะได้ใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง
สบาย
โอ้ยชายกล้า 200-300มัด
อันนี้นะ โหไม่ได้ยาเขาไม่ได้ถอน
อ๋อแต่ข้าวนี่รู้สึกว่าได้เยอะกว่าปีแตะก่อนใช่ไหม
ได้ ยังไม่รู้เลยว่าจะเยอะหรือว่า
ได้ใส่ปุ๋ยก็พอๆกันแหละเนาะ
อ๋อ ยังไม่บรรจุใช่ไหม
ยัง
อืมก็ดี
ปีที่แล้วได้กี่กระสอบ
ปีที่แล้วได้100 กว่ากระสอบแต่ว่าสองลูก้ได้
โอ
สองลูก
สอง
อ๋อ
เพราะว่านานั่น5 ไร่นานี้2 ไร่
แต่ดูในคลิปแล้วก็สวยนะเข้าไม่เจอสวย
อ่า สวยสวย
สวยมัน
ต้น
อืม
ไม่ได้ใช้รวงเล็กแบบ ของเขาได้
คือเราทำเราไม่ทำ
เพราะว่าเราทำห่างๆนะแต่ว่ามันเป็นแถว
อืม เออเราสามารถกำหนดได้ใช่ไหมแบบทำห่างทำที
เขาทำให้
เขาทำให้ของเขา
แล้วแต่รถเหรอ
แล้วแต่รถเขาทำให้
ทำให้
อืม
แล้วเขาทำเขาไม่ได้ทำเป็นจุ่มแล้วมันห่าง
นั่นแหละ ตอนที่แรกๆน่ะนึกว่าโอ้ยมันจะได้กินบ่เพราะว่ามันห่างแต่เรา
อ๋อ อืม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 น้อยใจอยู่แล้วตีที่แรกๆอ๋อ
เอาปุ๋ยไปใส่ โอ้ยเอาปุ๋ยไปใส่มันก็แตกกอ
โอ้โหแบบเหมือนเราดำแล้วทีนี้มันแตกก้อนอะเนาะ
เหมือน รวงมันอะยาวแบบ
โอ้
แล้วก็สุกมันถ้าเรามันอยากได้เสมอกันเราก็ไปแซม
อืมไปแซมเอา
ลง
ตรงที่มันไม่ออกใช่ไหม
จะได้แซมด้วยไหม
ค่อยแซมน้อยเดียว
อ
บอกว่าไม่ได้แซมเลยื
ม
ตรงที่คันนามัน
อืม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 
ลุกลงไปนะก็ได้แซมน้อยหนึ่ง
อืม
โอ้โหถือว่า เราไม่ได้ ไปหาจ้างทางบ้านคนบุญบ้าน
อืมเนาะ
เออ
นั่นมาดำ
เออแล้ว
แล้วปีหน้าจะหยอดอีกไหม
ยอด
เออโอเคเขาก็จะหยอดเอาหยอดเพื่อน
มันได้แล้ว
ใช่เนาะแล้วก็ง่ายด้วย
เพื่อน
ชาวบ้านเราก็ว่าจะหยอดหลายคนอยู่เพราะว่าเขาเห็นแล้วเขาบอกว่าโอ้ของเจ้านะมันไม่ได้กินเขาบอก
อืม เออ มันง่าย มันไม่เมื่อยด้วยเนาะ
เพราะว่านาไม่ได้นาน้ำไหน พอฝนตกมาจากฟ้าพุ่นแล้วถึงจะได้
อืม อืมถึงหน้าน้ำแล้วค่อยเราค่อยกักน้ำไว้
แล้วก็ปูก็ไม่
แต่
อ๋อ
กินด้วยเนาะหอยก็ไม่กิน
ไม่กิน
โอ
ด้วย
แล้วมัน
มั้นเหลือ
ไม่มีแบบ น้ำไม่ขังเลยได
อืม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 
แต่ก็ ยังเป็นข้าวอยู่
อืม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 โอเค
โอ้ยว่ะ
เห็นว่ามีถุงมาต้อนมาแต้นอะไรมาด้วย
นี่
มี
ขาย
เอากล้วยมาขายเหรอ
กล้วยทอดมาขายเพราะว่าตอนนี้เป็นแม่ค้าด้วยนะ
โอ้ เจ้าทำเองเหรอ
ค่อยทำเอง
โอ้โห อาชีพใหม่สาวเจ้ย
โอ้
ใหม่
นี่แต่ว่ามัน
ใส่ทั้งกะทิ
อ๋อ
ใส่ทั้งงา
เออเออเออ
ใส่ทุกอย่างแล้วก็ใส่ไข่ด้วย
ใส่ไข่ด้วย
โห ใช้ไข่ด้วย ห่วยลงมันจะไม่ทุนเยอะไปไหมเนี่ย
และใส่น้ำตาลไหมนี่
ใช่
โอ้
มีน่าหวานหวาน
เพราะว่า
มันใช้ทุนเยอะเกินไปไหม
ชาวบ้านกกตูมนะเขาอยากได้หวานแบบกล้วย
อ๋อ
นั่นแหละ
หามก็ไม่เอาเอาแบบกล้วย
อ่าอ่า
เอาสุก
สุกอย่าง
เออ
กิน
เดียว
ถ้ากล้วยหามนะมันจะฝาด
ออกฝาดฝาด
ฝาดแต่ถ้าเขาทอดขายจะมันจะสวย
เขาก็เลยอยากได้หวาน
มันจะสวย
สวยแต่ฝาด
แต่ว่าอันนี้มันถึงกลาง
แต่พวกสุกมันจะไม่สวย
เออ
วันไอตอนค่ำ
แต่มันก็อร่อย
ถึงไม่สวยแต่มันหวาน
แล้วมันจะนิ่มแล้วนะ
เออมันนิ่มเลย
มันจะไม่กรอบ
มันพ่อเป่าเลยใช่ไหม
นิ่มแล้ว
มันจะไม่กรอบดังโป๊ะโป๊ะได้
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยช่วยอุดหนุนหนึ่งถุง
ไปเอามาเลย
โอเค โอ้
ไปเอามา
อยู่ไหน
เดี๋ยวค่อยเอาเลย
เอา ค่อยจะลดราคาให้แล้วเพราะว่ามัน
อืม
ลดราคาเท่าไหร่เหลือ
ค่ำแล้ว
โอ้
เท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่
ถุงละ 20ก็3ถุง2ถุง30 บาท
เออ
เหลือกี่ถุง
เหลือ2ถุง
สองถุง นี่นะคะเราก็ช่วยอุดหนุน
ขายเพราะว่าค่อยตากข้าว
อ่ะ อ่ะเหมาเลยนะคะ สองถุงเหลือสองถุงพอดีเลยเดี๋ยวค่อยเหมาให้เจ้าเลย โอ้ยนี่
โอ้ยนี่นะแม่พีก็มาเหมากล้วยทอด
ใช่
แล้ว
กล้วย
ข้อยก็เห็น
มีตังค์ไหมอ่ะ
แตกเนาะ
ฮะ <laughs> เรามีตังค์ไหมเฮ้ยจะเหมาเขาแล้วเรามีตังค์กันเลยเฮ้ย
เอา
อ่ะหยิบเลยลูกหยิบเลยหยิบเลย
นี่ของตัวเองก็มี
โอ้
เพราะว่าเพื่อนกันเรา
ให้มันชิมเลยให้มันชิมเถอะ
ของตัวเองก็มี
โอ้ โอเคโอเคเนาะ
ชิมเนาะโอ้
จ่าย
อ่ะอันนี้
โรับทรัพย์
ไม่เป็นไรโอ้
ค่ะ
แม่พีอุดหนุนนะ
ได้รับทรัพย์แล้วนะคะแม่พีก็อุดหนุนนะคะเพราะว่าค่ำแล้วว่าอยากจะไปหาไอ้นั่นข้าวแล้วล่ะ
อุดหนุน <laughs> เออ เออ อ่า อ๋อไป
กลัวฝนเพราะฝนมันตก
แพ็คข้าวใช่ไหม เออนี่ข้าวเขาว่าฝนจะมานะ
นั่นแหละเขาก็เลยว่าจะ
เจ้าจะเกี่ยว
เขาเลยว่าจะเกลียเขาบอกว่าพายุมา2
ป้า
วัน
ใช่นั่นแหละ
ก้อย
อาทิตย์จันทร์เขาว่าจะอดเอาซะ
ก้อยได้ยินเจ้าว่าจะเกี่ยวสองครั้งนี่แล้วนะ
ให้มันอยู่ใน
ให้มันอยู่ในต้นน่ะดีแล้ว
นั่นแหละ รอบแรกก็บอกว่าพายุมาเขาก็หยุดจะงักรอบสองก็จะพายุมาค่อยว่าโอ้ยอะไรวะ
เออเออเออ อืม ข้าวเจ้าจะลงก่อน
มันลำบากเลยถ้าฝนมานะมันลำบากเลย
นั่นแหละมันกลัวมันล้มอยู่ ใช่ก็
เออ
ให้มันอยู่ในต้นน่ะมัน
นั่นแหละ ก็เลย
อืม
ดีแล้ว
พูดถ้าครั้งนี้ถ้ามันไม่มายังไงวันอังคารก็จะเกี่ยว
เออ
โอ
มันจะแตกงอก้นะถ้าเราเกี่ยวแล้วนะเออดีแล้วล่ะอย่าเพิ่งเกี่ยวเหอะ
แต่ว่าอันนี้พายุนะไม่ใช่ฝนนะอันนี้นะ
อ่ะโอเคโอเคนะคะ
ใช่
เขาก็เลยโอ้ย
โอ้
ส่งเช้าๆเห็นลูกไหมอ้วน หืม
ชัดเลย
อือหือ
เล่น3 คน มาแม่
หนูต้องทำให้ได้
มีความพยายามที่จะเล่นมาก
อืม หนูจะทำให้ได้ เจ็บใจคำนี้หนูอ้วน <laughs> เจ็บใจคำว่าหนูอ้วน
ได้ดู
ไหน โอ้ยทำไม่ได้อ้วนเอ้ย <laughs> ต้องลบคำสบประมาทให้ได้ ลดแล้วนะลดหวานไป1 อาทิตย์
มันเก่งมันห่าง
นี่ค่ะ
พอเซอร์ไม่ไหวจริงๆแล้วร้านก็เดินนิดเดียวก็ถึงแล้ว
<laughs>
พี่ขวัญ
2 เท่า 3 4
งดฝนทั้งวันนะอ้วนเนาะ
พี่รู้เลยนะตีไม่เคยผิดเม็ดหรอก รอดหมดเลย
3 เท่า 4-3
อาชีพไปไหนแม่มาเล่นด้วย
ที่น่าจะไปบ้านย่า
อ๋อ ไปบ้านนาตุ๊กเพื่อน
4 เท่า ตอนแรกดินอีอยู่อ่ะ
จริง
นึกว่าดินเธอนี่จบเลย
แรงแค่ไหนหนูก็ทำได้เออเออเออ
ทำได้
เออเออ เออ เออ
5-4 พ่อใหญ่อะลูกอันลูกใหญ่5 เท่า
เอาก็กองเชียร์ไงก็ลุ้น เออ
6-5
เห็นไหมเขาเชียร์มวยแล้วก็ยังเออซ้ายเออขวาเออ เขาเออเขาเชียร์ <laughs> ไปดูเขาพากเรือยิ่งแล้วใหญ่นะอ้วนเอ้ย แข่งเรือนะเอา เราไม่ได้มันเพราะคนพายนะมันเพราะคนพากนี่แหละ
8-5
ไม่แห้งเลย
<laughs>
ไฟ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 นะ
6 8
กลับอ่อนแรง เจอนักพากย์เข้าไป
พอได้
ปล่อยได้
เดี๋ยวเขาดูใหม่ 8 7